สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการระเบียงบ้านระเบียงเมืองกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ รายการนี้มีเสนอเป็นประจำทุกบ่ายวันอาทิตย์ เราต้องการที่จะได้ร่วมกันรังสรรค์ความคิดในอันที่จะเสนอข้อมูลเพื่อให้ผู้ที่มีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองได้รับเอาข้อมูลเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติไปสู่การแก้ไข เพราะเนื่องจากในขณะนี้บ้านเมืองของเราอยู่ในภาวะของการปฏิรูปซึ่งการปฏิรูปนั้นจำเป็นจะต้อง อาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากบุคคลทุกฝ่ายและข้อมูลที่มาจาก ภาคประชาสังคม วันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากทางวิทยากรสองท่านครับมาร่วมรายการกับเรา ซึ่งประเด็นหัวข้อในการพูดคุยวันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหนักนั่นก็คือเรื่องการปฏิรูปประเทศ กับการขจัดคอร์รัปชัน วันนี้เรามีวิทยากรร่วมรายการสองท่านท่านแรกท่านเป็นอดีตประธานคณะกรรมาธิการปปชของสภาผู้แทนราษฎรท่านสสวิลาสจันทรพิทักษ์นะครับซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือของกระผมและท่านที่สองก็ถือได้ว่า เป็นบุคคลป้ายแดงที่สังคม กำลังฝากความหวังไว้ในการที่จะกำหนดกฎกติกาใหญ่ของสังคมนั่นก็คือท่านกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งเพิ่งได้รับการแต่งตั้งในโควต้าของคณะรัฐมนตรีท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปกรณ์ ปรียากรขอต้อนรับท่านวิทยากรทั้งสองท่านครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับขอบพระคุณนะครับท่านวิลาสครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ <coughs> เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้สนทนากันเกี่ยวกับเรื่องของการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในแวดวงราชการ ที่สดๆร้อนๆและเป็นเรื่องที่ฮือฮากันมากขณะนี้ก็คือการคอร์รัปชันเกี่ยวกับเรื่องของสนามฟุตซอลในโรงเรียนสังกัดสปท.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ท่านวิลาสได้จับประเด็นนี้เช่นเดียวกันกับเรื่องเก่าๆหลายเรื่องที่ผ่านพ้นมาเราได้พูดคุยกันในสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้อยากจะขออนุญาตได้คุยกันต่อแต่ว่าเรื่องก็คงจะเป็นเรื่องที่ ไม่ตกข่าวว่าวันนี้ประเด็นของการคอร์รัปชันยังครองตลาดอยู่ในสังคมเรา ยังเป็นที่หมายตาของชาวโลกจนกระทั่ง World Economic Forum เขาจัดอันดับเกี่ยวกับเรื่องของคอร์รัปชันประเทศไทยเราเนี่ยตัวเลขของเราเนี่ยอยู่ในอันดับที่น่าเป็นห่วงมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมเรื่องของความโปร่งใส เมื่อปีก่อนเราอยู่อันดับ แปดสิบแปด ตอนนี้เราตกมาอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสอง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นอุปสรรคในการที่จะเชิญชวนให้ใครเข้ามาลงทุนในบ้านในเมือง เพราะเขามองว่าตัวนี้มันเป็นมารที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจของเขาเนี่ยมันจะต้องเสียระบบใต้โต๊ะทำให้การทำงานในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยมันไม่เจริญก้าวหน้า ท่านวิราชวันก่อนท่านได้เสนอแนวคิดว่าการที่จะแก้ไขปัญหา ว่าทำอย่างไรที่จะให้มันรวดเร็วฉับไวทันใจ เพราะหลายต่อหลายเรื่องเนี่ยบางครั้งคนที่ถูกกล่าวหาคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเกษียณอายุราชการไปแล้ว บางครั้งตายไปแล้ว เรื่องก็ยังไม่จบเลย ท่านคิดว่าเรื่องนี้จะทำอย่างไร ในฐานะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในฐานะที่เป็นนักการเมืองน้ำดีนะฮะ
คือผมคิดว่าไอ้ปัญหาการทุจริตเนี่ยมันมี ส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยหลายส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งคือหน่วยราชการ องค์กรราชการ สองก็คือประชาชน สามสื่อมวลชน ตอนนี้ไอ้ตัวองค์กรราชการเนี่ยนะครับ นี่ในซีกที่ คนที่ทำการทุจริต นะครับอีกซีกหนึ่งคือซีกที่มีหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็ปราบปรามการทุจริต นะครับตอนนี้กรณีที่อาจารย์ถามนั่นคือฝ่ายที่มีหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตผมขอเริ่มตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้องค์กรตรวจสอบการทุจริตของประเทศไทยเนี่ยมันเยอะมากเยอะจนกระทั่ง ไอ้คนตรวจสอบก็ถูกตรวจสอบไม่รู้จะไปโดนใครสอบแล้วเนี่ย นะครับปปท ปปช สตง ดี เอส ไอ ปปง และยังกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร แล้วพอสอบไปสอบมานะครับ ไม่มีหน่วยงานไหนเลยที่ที่เกี่ยวกับการตรวจสอบการทุจริตเนี่ยไปเขียนในกฎเกณฑ์ออกระเบียบวิธีปฏิบัติของตัวเองว่า ในแต่ละเรื่องเนี่ยเราจะทำให้เสร็จภายในเมื่อไหร่ กี่วัน ไม่มีนะครับพอไม่มีเนี่ยมันเกิดปัญหา คือหนึ่ง คนที่เขาทำการทุจริตเขาไม่กลัวหรอกเพราะ เผลอๆนะคนที่เขาโกงไปเขาตายแล้วยังไม่ยังไม่รู้เลยว่า ผลการตรวจสอบเขาจะต้องติดคุกหรือไม่ติดคุกคดีอาญาเอาเขาไม่ได้ แพ่งก็ไม่รู้ไม่รู้จะไปยึดใครเพราะมันหมดแล้วมันใช้หมดแล้ว นะครับ สองก็คือว่า พอไอ้ตรวจสอบช้าเนี่ยเวลา ไปสั่งฟ้องก็ดีไอ้คนที่จะไปเป็นพยานมันลืมหมดแล้วหาก็ไม่เจอแล้ว หรือว่าเจอก็ไม่รู้จะไปเป็นพยานยังไง ยกตัวอย่างกรณีผมเนี่ยนะครับผมเป็นประธานปปชแล้วก็สอบคดีฝายแมว
อืม
นะครับ
สมัยนั้น
เรื่องเนี่ยนะครับยื่นไปให้ปปชตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง ผมก็ถามเป็นระยะระยะระยะนะครับประมาณสาม ปีห้าสี่เชิญผมไปเปิดคดี ไปสอบเบื้องต้นนะครับตอนนั้น ชี้ว่าโอเคคดีมีมูลแล้วก็ตั้งกรรมการ คณะอนุกรรมการ ไต่สวนข้อเท็จจริงก็ผมก็ไปเป็นคนไปให้ข้อมูล เพื่อจะไปถึงคณะกรรม เอ่ออนุกรรมาธิการ ไต่สวนความผิดต้องไปขั้นหนึ่งนะครับจนวันนี้เนี่ยผมไปเปิดคดีเมื่อปีห้าสี่ถึงวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมตอนผมไปให้ปีห้าสี่นะให้การปีห้าสี่นะผมก็อ่านแทบตายไปทีแล้วเพราะสอบปีห้าหนึ่งไปให้การปีห้าสี่แล้วที่ผมยังสงสัยนะครับถ้าไปถึงขั้นที่จะต้องไปฟ้อง ชี้มูลความผิดแล้วก็ขึ้นศาลกันอาจจะเป็นอีกสิบปีข้างหน้าถามว่าผมจะเอาเรื่อง อะไรไปขึ้น ไปให้ข้อมูลไปเป็นพยานศาลก็ยังไม่รู้หรือว่าผมจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ อันนี้แหละครับคือปัญหาหนึ่งคือเวลากรอบกติกาไม่มีสองมันไม่ชัดเจนว่าใครมีหน้าที่อะไรแน่นอน วันนี้นะครับ ไปไปมามาโยนกันไป แล้วหาคนสอบไม่ได้ นะครับ ไอ้หน่วยงานที่มีหน้าที่สอบ แม้กระทั่งปปชซึ่งเป็นหน่วยงานหลักวันนี้บอกคดีค้างสองหมื่นกว่า
โอ้
วิธีการก็คือว่าส่งไปให้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานไปสอบ
สอบกันเอง
ครับไปสอบกันเอง ถามนะครับตั้งแต่มีหน่วยงานแต่ละหน่วยงานสอบเนี่ยเวลาเขาจะตั้งกรรมการสอบเนี่ยเขาบอกก่อนแล้วเขามีธงก่อนแล้วว่าจะเอามันผิดขั้นไหน ก็ตั้งไอ้กรรมการที่ <laughs> ที่ ไปทำให้มันเป็นอย่างนั้นนะ ตามที่ ธงตัวเองปักไว้ เพราะงั้นไม่มีแล้วครับกรรมการเนี่ย แต่ละหน่วยงานที่ไปสอบเนี่ยวันนี้ตรงนี้เนี่ยผมยังคิดว่ามันต้องเลิกแล้วนะเวลามี ไอเหตุสอบวินัยเนี่ยส่งไปให้หน่วยงานต้นสังกัดสอบเนี่ยไม่เคยสำเร็จเลย
อืม
นะครับคนเลยไม่กลัว
อันนี้มัน
มันช่วยกันครับ
มันมันก็เหมือนเป็นพิธีกรรมเท่านั้นเอง
ครับ
ว่าเป็นพิธีกรรมว่าเมื่อมีผู้ร้องหรือว่ามีเจ้าทุกข์ก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบ
ครับ
แต่พอสอบไปแล้วในที่สุดก็โมเมก็ รวบหัวรวบหางก็จบกันโดยที่ไม่มีใครได้รับผลร้าย
แล้วที่สำคัญคือมันไปเป็นตายางสแตมป์ให้เขาบริสุทธิ์ไปเลย
อืมอันนี้หนัก
ทั้งที่มันผิดชัดเจนนะครับอยู่ดีๆพอตั้งกรรมการเสร็จบอกไม่ผิด เลยกลายเป็นไปรับรองเขาแล้ว ผิดชัดเจนนะครับผมเนี่ยสอบไปไม่รู้กี่เรื่อง นะครับเวลาคณะกรรมาธิการที่ผมเป็นประธานอยู่เนี่ยสอบไปมีชี้มูลไปสี่สิบห้าสิบเรื่องเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกเรื่องผิดหมด นะครับที่เราส่งเขียนรายงานนะครับถ้ามันไม่ผิดเราก็ไม่เขียนรายงานอยู่แล้วพอเขียนรายงานส่งมาเนี่ยมั่นใจว่าถูกผิดหมดอะแต่ส่งไป เรื่องเนี่ย ผลที่สุดแล้วนะครับทั้งปปชหน่วยงานต้นสังกัด ยกหมด
พี่สี่ห้าสิบเรื่องที่พี่ส่งเรื่องไป จากการที่พี่เป็นสสมาเจ็ดสมัยนะเอาใครติดคุกได้สักคนหรือยัง
คือเรื่องคณะกรรมาธิการทางปปชก็ดีก็บอกนะครับว่าเรื่องนี้ มีมูล แต่ปัญหาคือยังไม่ <laughs> บอกสักทีว่าใครมั่งที่มันผิดแล้วก็จะส่งดำเนินคดียังไง ผมเลยไม่รู้ว่าตกลงเมื่อไหร่มันจะติดคุกกันสักทีเนี่ย
โอ้ อันนี้นี่นี่คือคือประเด็นที่เราคิดว่าวันนี้ที่บ้านเมืองอยู่ในภาวะของการปฏิรูปมันเป็นโจทย์ใหญ่นะครับ วันนี้ ตามรถแมพของคสช.นะครับแม่น้ำสายที่ห้าเริ่มขึ้นแล้ว ตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญชั่วคราวตั้งแต่มีสภานิติบัญญัติมาถึงมีคณะรัฐมนตรีแล้วก็มีสภาปฏิรูปแห่งชาติมาจนถึงวันนี้ก็คือมีกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญอาจารย์ดอกเตอร์ปกรณ์ ปรียากรนะครับท่านวันนี้เนี่ยพวกเราก็ฝากความหวังว่าท่านจะต้องเป็นหมอละในการรักษาโรคร้ายที่ท่านวิลาสจันทรพิทักษ์ได้นำมา พูดในวันนี้ว่าอาการของโรคร้ายที่เกาะกินประเทศไทยมายาวนานคือเรื่องการคอร์รัปชัน วันนี้ทุกคนก็ตั้งเป้าว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะซึ่งจะต้องเกิดขึ้นตามรถแมพก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในปีหน้าอาจารย์เป็นหนึ่งจาก สามสิบหก ท่านที่ได้รับความไว้วางใจ นะครับและโดยเฉพาะอาจารย์มาจากในโควต้าสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีเนี่ยผมคิดว่า ในใจของอาจารย์เองเนี่ยที่เป็นครูบาอาจารย์มาตลอดชีวิตแล้วก็รังเกียจการคอร์รัปชันอย่างมากเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะให้ยาแรงขนาดไหนเพราะอาจารย์เองในปี ห้าสิบ อาจารย์ก็เป็นกรรมาธิการยกร่างมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับปีนี้อาจารย์ได้กลับมาทำหน้าที่เดิมอีกครั้งหนึ่งอาจารย์คิดว่ายาที่วางไว้เมื่อปี ห้าสิบ เนี่ย มันมันมีปัญหาตรงไหนมันถึงไม่ไม่สำเร็จแล้วก็ปี ห้าเจ็ดเนี่ยอาจารย์จะใช้ยาขนาดไหนที่จะแก้โรคร้ายชนิดนี้ให้มันหมดสิ้นไปจากสังคมเรา
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ พวกเราคงทราบกันดีนะครับว่า ปัญหาบ้านเมืองของเราเนี่ย เรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้การล้มคลื่นลงของไอ้ รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นเพราะว่าแรงกดดัน ในหลายส่วนเนี่ยมันเข้าไปที่ตัว คนที่อาจจะเรียกได้ว่าเรียกร้องแล้วไม่ได้ผลอย่างเหมือนอย่างกรณี ที่เราเรียกกันว่าคอร์รัปชันทั้ง ทั้งเป็นคอร์รัปชันขนาดเล็กและตอนหลังนี่มันน่ากลัวมากก็คือเป็นคอร์รัปชัน ต่อซึ่งหน้าเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่อง ที่อาจจะเรียกได้ว่า ถ้าเราใช้กระบวนการพิจารณาแบบเดิมเนี่ยเหมือนอย่างที่ท่านวิลาสได้ว่าไว้เนี่ยนะครับ มันก็ยากมากที่จะเสร็จสิ้นภายในระยะเวลาอันสั้น เพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้เนี่ย ถ้ามองเฉพาะตัวกระบวนการพิจารณาเนี่ยผมคิดว่าก็คงต้องไปแก้ไข นะในเชิงของการที่จะทำให้การกระบวนการพิจารณาในลักษณะที่เราใช้เป็นวิธีการที่ตั้งข้อหาหาข้อมูล แล้วให้เพื่อให้คนที่กระทำความผิดหรือยังสงสัยว่าจะกระทำความผิดเนี่ยแก้ข้อกล่าวหานะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าการคอร์รัปชันในปัจจุบันเนี่ยถ้าจะหาหลักฐาน ด้วยวิธีการแบบเดิมๆเนี่ย มันยากมากพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่มันทำร่วมกันของ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือภาคเอกชนที่ต้องการจะได้ งบประมาณจากรัฐ แล้วก็มีวิธีการในการที่จะสอดแทรกเข้ามาในหลายกรณีด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้ามองกันว่ารัฐธรรมนูญเป็นความหวังก็ใช่นะครับ แต่ผมคิดว่า รัฐธรรมนูญนี่ก็เขียนไว้ทุกครั้งว่าต้องมีการดำเนินการเรื่องนี้ แต่ก็ปรากฏว่ากฎหมายลูกเนี่ยใช่ไหมครับ เราดูนะฮะกว่าที่มันจะออกมาได้ และออกมาแล้วพอมีปัญหาจะกลับมาแก้ไข มันไม่ได้ไปแก้ไขเฉพาะที่รัฐธรรมนูญอย่างเดียว เพราะฉะนั้นในการร่างรัฐธรรมนูญเที่ยวนี้เนี่ยมันก็มีข้อกำหนดอยู่พอสมควรว่า เมื่อได้กำหนด แนวทาง แล้วก็เนื้อหา สาระต่างๆแล้วเนี่ยมันจะไม่กำหนดไว้ในตัวรัฐธรรมนูญให้มากเกินไป แต่มันจะลงไปไว้ที่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ นะครับ ซึ่ง ในเชิงของการแก้ไขกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมันคงต้องแก้ไปตามรัฐธรรมนูญด้วย ในหลายครั้งหลายคราวเนี่ยนะครับในเชิงของการแก้ไขกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยก็เคยอยู่ในสภามานาน เราก็จะพบว่า มันตามเกมไม่ทัน นะครับในลักษณะนี้ แต่ทีนี้ผมก็มองเห็นความหวังอยู่พอสมควร ซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากเหตุการณ์เมื่อปีก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับปี ห้าสิบ หรือว่าหลังปี สี่สิบ เนี่ย ก็คือตอนนี้ภาคเอกชนเขาจะไม่ยอม เราจะเห็นนะครับว่ากระบวนการที่มันนำไปสู่การล้มครืนของรัฐบาลที่แล้วเนี่ย ต้องยอมรับว่าภาคเอกชนเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก นั่นก็คือการที่ภาคเอกชนเขาตั้งกลุ่มนะครับแล้วออกมาพูดชัดเจนว่า คอร์รัปชันเป็นเรื่องที่เขารับไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับจนถึงขนาดว่าทำสัญลักษณ์กันในลักษณะนี้เลยนะครับว่าปฏิเสธสิ่งนี้โดยสิ้นเชิง ในกรณีนี้เราก็เห็นว่าในไม่ว่าจะเป็นในสนชในสปชเนี่ย ก็จะมีภาคเอกชนที่มีบทบาทในการรณรงค์เรื่องนี้ เข้าไปอยู่มากพอสมควรนะครับเหตุผลที่เขาอ้างเรื่องนี้เราก็เห็นชัดแล้วว่าท่านวิไลก็คงทราบดีนะครับว่าการเรียกรับเงิน จากเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย มันอยู่ในอัตราที่สูงมาก สูงจนกระทั่งที่ที่ว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ในลักษณะนั้น ใครที่ประกอบธุรกิจเนี่ยก็จะรู้ดีว่า มันเป็นเรื่อง เรียกว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ เพราะว่า ข้อมูลมันมีว่ามันขึ้นไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือมากกว่านั้นอันนั้นเป็นกรณีของโครงการแต่ละโครงการที่ได้ใช้งบประมาณของรัฐเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นจุดใหญ่มากเพราะว่ามันลุกลามไปสู่จุดอื่นๆนะครับไอ้ไอ้เรื่องของ การคอร์รัปชันที่มันเกิดขึ้นโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐกับ คนที่เขาเรียกร้องรับเนี่ยก็เป็นส่วน ที่มันเป็นตามกันมาเหมือนกับเป็นเรื่องของ การที่ทำให้เกิดภาวะที่สังคมเนี่ยเบื่อหน่ายแล้วก็ในท้ายสุดเนี่ยก็พ่ายแพ้ก็คือไม่ยอมคือคือไปยอมว่า โกงไม่เป็นไร
ขอให้มีผลงาน
ขอให้ทำงานได้ก็แล้วกัน
ขอให้มีผลงานหรือขอให้ฉันได้ด้วย
นะครับ จะโกงมายังไงแต่เข้ามาทำงานแล้วขอให้ทำงานได้ก็แล้วกัน ซึ่งอันนี้มันเป็นกลไกที่มันเกิดขึ้นจาก ผมอาจจะต้องพูดว่า มันสมยอมกันเกือบจะทุกฝ่าย แล้วก็ฝ่ายการเมืองที่เข้ามาเป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับก็คือตัว ระดับรัฐบาลหรือระดับรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ก็แต่งตั้งคนของตัวเองเนี่ยเข้าไป ในกระบวนการของการทำงานทั้งในภาครัฐเองและก็ในกรณีของภาคเอกชนที่จะเข้าไปประสานงานในเรื่องทำนองนั้น ตอนนี้มันลุกลามเข้ามาจนถึงแวดวงวิชาการ
อืม
ซึ่งมันไม่เคยเป็นมาก่อน พวกเราผมผมเป็นนักวิชาการเนี่ยเวลาเราทำวิจัยเวลาเราจัดฝึกอบรม นะครับ พอเริ่มต้นปั๊บเนี่ย เขาก็มอง มองแล้วว่าถ้ามอบให้คนนี้ไป จะได้คืนไหม จะได้เงินทอนไหม ภาษาพวกนี้มันเกิดขึ้นแล้วคนประชาชนนี่ก็ไม่ทราบนะครับหรือนักคนที่เข้ามาทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยพอได้ยินคำว่าเงินทอนมันก็งงนะ นะครับและบางคนก็มีลักษณะที่อาจจะเรียกได้ว่า เอาเราเนี่ยเข้าไปสมมติผมเป็นนักวิชาการก็เรียกเข้าไปว่าให้เขียน เงื่อนไขของโครงการเข้ามานะครับเป็นเรื่องของ ที โอ อาร์ เนี่ยนะในขั้นต้นของการกำหนดโครงการ แล้วเราก็ทำไปพอทำไปแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ย ให้เราให้ได้ช่วยให้ท่านเนี่ยได้โครงการนี้ ท่านจะ เอาเงินมาใช้ประโยชน์ของให้ให้กับคนที่เขา มาพัฒนาหน่วยงานของรัฐได้ยังไงบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีตัวกลางที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
คือสรุปแล้วตอนนี้เนี่ยทุกอนูของประเทศไทยเนี่ย
คือคืออันเนื่องมาจากอันเนื่องมาจากอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ผมต้องพูดว่า
เรื่องเรื่องเงินทอนนะ
ผู้ใช้อำนาจรัฐเนี่ยเป็นตัวเริ่มก่อน ความจริงภาคเอกชนเนี่ยพูดกันตรงๆนะเขาก็ไม่ค่อยกล้าหรอกใช่ไหมครับเขายินดีที่จะให้เหมือนในสมัยหนึ่งก็คือค่าน้ำร้อนน้ำชาในสมัยดั้งเดิมเนี่ยแล้วก็ต่อมาก็เป็นค่าคอมมิชชั่น
ครับ
ซึ่งอันนั้นจะให้ต่อเมื่อ การทำงานมันเสร็จแล้วและถือการเป็นสินน้ำใจ แต่ในกรณีหลังๆมาเนี่ยนะครับระยะนะท่านกุวิลาก็ทราบดี มันเป็นการทุจริตเชิงนโยบายก่อนเลยโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ผมผมคิดว่าไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเขาไม่สนใจแล้ว แต่ปรากฏว่าเขาสนใจด้วยนะไอ้โครงการใหญ่ๆเนี่ยสมมติว่า หนึ่งหมื่นล้านเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ
มหาศาล
พันล้านใช่ไหมครับแต่ก็บอก
พันล้าน
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เรียกกันแล้ว
สามสิบเปอร์เซ็นต์ <coughs> มันก็สามพันล้าน
ก็เนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าคนที่เขียนโครงการมองออกเลยว่าจะให้โครงการนี้ใครไปทำและใครเป็นนายหน้าที่จะเข้าไปติดต่อกับคนทำไอ้ฝ่ายภาคเอกชนที่ ที่อยากจะได้งานก็ยินดีจ่ายอะไรต่างๆทำนองนี้ก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ไอ้ต้นทุน ที่มันถูกหักออกไปจากกรณีของการทำกำไรเอ๊ะไม่ใช่การทำกำไรคือการการเรียกรับเนี่ยมันเกินกว่าผลกำไรที่เขาจะได้รับเพราะปกติในผลกำไรเนี่ยในค่าดำเนินการเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ไม่ มันอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งเลย จากการการการดำเนินการในหักค่าดำเนินการไปแล้วเนี่ยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งเลย แต่พอเรียก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องไปลด
ลดสเปค
ลดสเปคของงานลงแล้วก็ละเลยการตรวจสอบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงคดีที่เกิดขึ้นในปปชเนี่ยมันเข้าไปสู่จุดนั้นแล้วเนี่ยมันคล้ายๆว่า มันก็ถูกลบเลือนไปค่อนข้างมากไปถึงคนต้นทางก็ไม่มีใครกล้าที่จะให้ข้อมูล นะครับเพราะว่ามันตัดตอนออกไปจากคนที่เข้าไปติดต่อ นะครับ แล้วอีกการอีกประการหนึ่งซึ่ง มันน่าเกลียดมากที่สุดนะครับซึ่งผมคิดว่าคุณวิลาศและท่านอาจารย์สมัยก็ทราบดีก็คือ การแต่งตั้งคนของตนเนี่ยเข้าไปลงตำแหน่งในรัฐวิสาหกิจ เพราะรัฐวิสาหกิจเนี่ยในระยะหลังๆเนี่ยพวกเมกะโปรเจกต์ที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับซึ่ง cap วงเงินในระยะต้นไว้พันล้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ โครงการใหญ่ๆที่มันทำในเวลานี้ มันเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้าน อันนี้เราจะเห็นนะฮะ ในสมัยเราเด็กๆเนี่ยเงิน ร้อยล้านนี่ก็
มากแล้วมากมหาศาล
มหาศาลแล้ว ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่พูดกันแล้วเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะเห็นว่า ไอ้ภาวะที่เราเรียกกันว่าฮั้วเนี่ย แม้ว่าจะใช้วิธีการ ประมูลโดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ มันก็ไม่ได้ไปช่วย
e-auction คือ e-auction
e-auction มันยิ่งหนักไป
ครับ
บางคนก็บอก e-auction มันเร็วมากมันชื่อเรียก e ไง
<laughs>
นะนี่นี่ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามันมันพอเรามองอย่างนี้เนี่ย แน่นอนการเขียนรัฐธรรมนูญก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ แล้วแต่ว่าการเขียนกฎหมายลูกและกระบวนการกำหนดกระบวนการ ทั้งแง่ของการตรวจสอบและกระบวนการที่ประกอบกันคือการพิจารณา ลองลองดูนะครับว่าเราน่าเห็นใจ ในกรณีของปปชเองเนี่ยซึ่งมันมี คนที่ทำงานในฐานะเป็นกรรมการปปช เจ็ดคนใช่ไหม หรือเก้าคน ผมก็จำไม่ได้แน่นอนนะครับ การแต่งตั้งปปชในยุคหนึ่งเนี่ย ก็ถึงขนาดว่ามีคนของตนเองเข้าไปด้วย ซึ่งเราคงไม่ต้องพูดว่ายุคไหนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่หมายความว่าไอ้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเกราะ ที่จะไป คุ้มกันการกระทำเช่นนี้ แต่ถ้าอุปนิสัยของคนเนี่ยมันถูก เรียกว่าถูกหล่อหลอมจนถึงขนาดว่าโกงไม่เป็นไรและสังคมก็เมินเฉยนะครับ สังคมกลับมามองด้วยซ้ำไปว่า เฮ้ยคนทำงานไม่เป็นหรือเปล่าวะที่มันไม่โกง คนไม่โกงทำงานไม่เป็นก็ว่างี้ สู้คนโกงไม่ได้เรายอมเสีย เล็กหรือเสียน้อยแล้วเป็นทำนองนี้เพราะฉะนั้นเวลาเรามองอย่างนี้ไอ้ตัวรัฐธรรมนูญไปแก้เรื่องสังคมเนี่ยมันแก้ยากมาก เพราะฉะนั้นกระบวนการของภาคประชาชนเนี่ยมันก็ต้องเข้าไปช่วยในส่วนหนึ่งด้วยและตัวนักการเมืองเองและการตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือข้าราชการเนี่ยนะครับหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจเองเนี่ย ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่า ถ้ามันมี ระบบที่จะช่วยทำให้คนที่กล้าแจ้งเบาะแสเนี่ยได้รับความคุ้มครอง มันก็จะช่วยได้มากนะครับนะแต่ทีนี้กรณีที่คุณวิลาศพูดถึงเมื่อกี้เนี่ย มันแสดงให้เห็นว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วม ในกระบวนการนั้นตั้งแต่เริ่มต้นเลย ใช่ไหมครับและขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย เข้าไปเป็นผู้คุ้มครอง บรรดาผู้ที่ ขายเครื่องที่ว่าใช่ไหมครับในลักษณะนั้นด้วยนี่เป็นเป็นเรื่องที่เห็นว่ามันก็ยากมากเพราะเราหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ยาก นะครับเพราะฉะนั้นพอเรามองอย่างเงี้ยคนก็มาบอกว่า เนี่ยผมไปทำงานได้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับ คนก็มาบอกว่า อาจารย์คงเหมือนเดิม
ก็
คนปราหน้านะคนตราหน้า
คนคนเหมือนเดิมก็คือว่าเหลว
อ่าเหลว คือคือแต่เราไม่ได้หมายความว่าเราจะไปละเลยเรื่องนี้นะครับผมเนี่ยเองเป็นอาจารย์สมัยทราบดีว่าผมเนี่ยเวลาสอนหนังสือเนี่ยผมใช้คำพูด ในลักษณะที่อาจจะทำให้คนเนี่ย ฉุกคิดและหวั่นเกรง ผมพูดแรงอย่างนี้เลยนะครับว่าเงินโกงแผ่นดินเนี่ย หนึ่งบาทก็เลี้ยงลูกไม่ได้ มันก็เหมือนน้ำบริสุทธิ์ที่เราดื่มเนี่ยนะครับเราระมัดระวังไหม ถ้าอะไรมันหล่นลงไปเนี่ยหรือเรากินร่วมแก้วกันยังไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้สำนึกของคนเนี่ย
ใช่
คิดในเรื่องนี้ได้ มันไม่หมายความว่าจะรอให้ฝ่ายการเมืองทำอย่างเดียวจะรอให้ฝ่ายตรวจสอบทำอย่างเดียวจะรอให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทำอย่างเดียวจะรอให้ภาคเอกชนตื่นตัวแล้วมาคัดค้านอย่างเดียว ผมคิดว่าการสร้างกระแสสังคม ที่มันไม่หยุดเนี่ยนะ นะแล้วไม่ได้มาหวังว่าพอมีรัฐธรรมนูญแล้วมันจะหยุดเนี่ยเพราะเราจะเห็นนะครับว่า วิธีการของคนที่อยากจะทำเรื่องนี้เขาเตรียมการ เขาป้องกันการเล็ดลอดเขาป้องกันการการที่จะจับให้ได้ได้จับได้ไล่ทันเนี่ยนะครับหรือถ้าจับได้เนี่ยมันก็เป็นตัวเล็กๆนั่นเนี่ยวันนั้นสมมติอย่างของกุลิลาไปจับเนี่ยก็จับได้เด็กที่มัน ขายเครื่องอยู่นะครับแต่มันจะให้ข้อมูลไหมบางทีมันก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าไอ้กรณีอย่างเนี้ยมันมาอย่างไงนะครับมันก็คิดว่าเป็นงานที่บริสุทธิ์ด้วยซ้ำไป
ครับ
นี่คือประเด็น
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วว่าพวกเราสามคน ได้ระดมเอาสิ่งที่เป็นประสบการณ์เอาเรื่องที่เป็นวิชาการ แล้วก็เอาเรื่องที่ ทำงานมาเกือบจะตลอดชีวิตเนี่ยโดยตั้งความหวังว่าอยากจะเห็นบ้านเมืองเนี่ยมันบริสุทธิ์จากเรื่องของการคอร์รัปชันแต่ว่าความหวังของพวกเราเนี่ยมันจะสำเร็จผลหรือไม่เนี่ยก็คงจะต้อง ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับตอนที่สองกลับมาพบกันใหม่ครับ